คืนนี้เรามาอยู่ในสวนยางกันนะคะ
แมงทับพลู
อันนี้ผมไม่รู้ตลาด
นี่นะคะก็
ปลานาหรือปลาสา
มา
แมงทับ
นี่ครับ
ตลาดมา
พลูนะคะ เป็น
สวัสดีครับ
พ่อครัวนะคะ
18 ท่านกับ 140ไลค์นะครับ
เป็นพ่อครัวกันนะคะ วันนี้แกงอะไรนะแก
คุณออยไอรีนสวัสดีจ้าคุณเกลือ
ง
แกงเหนียว
วัน
แจงเดียว
แกงเหนียว
เดวเป็นแบบไหนเนาะแกงเดว
ข้าวสวัสดี
เจนแจง
แกงเหนียวแกงเหนียว
ป้า
แกงเหนียว
นี่เสร็จไปหนึ่งเมนูแล้วแกงเหนียวพี่น้อง
ทองครับ สวัสดีครับพี่
คือ
เอ้ยนี่
สมนึกขอบคุณมากนะครับที่เข้ามา
นั่นไงแกงเหนียวเสร็จแล้วไปดูไปดูนะคะ ไปดูนะคะ
ไหนนะ
พี่เฟื่องจะทำน้ำพริกใช่ไหม
กุ้งทั้งแมงตับตรงตับเต่าพี่น้องครบหมด
อุ้ย ทำเมนูเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
น้ำพริกนะกินกับหมูย่างนะ
อันนี้ก็ไส้หมู
อ๋อได้พี่ทำให้ได้
น้ำพริก
ไส้บาหมูนะครับพี่น้องแมงทับพลูวันนี้นะครับ
ได้ บ่ยากบ่ยาก สำหรับแมงทับพลูสำหรับทุกคน
ผักไฟกระเด้ง
อันนี้ใช่ไหมแกงเดียว
ยุบๆอยู่พี่น้อง
แกงอะไรนะ
แกงเหนียว
แกงเหนียวนะคะ
แกงเดียว
นี่แกงเหนียวนะคะ
พี่เฟื่องเคยกินหรือเปล่า
แกงเหนียว
ไม่เคยเลยอ่ะไม่รู้จักด้วย
โอ้ แถวบุรีรัมย์แถวสุรินทร์เขาไม่กินนะครับ
ก็มีแมงตับเต่านะคะ
ส่งเบียร์ให้
ไม่รู้จักเลย
น้องเดือดใช่ไหมครับเนี่ย
เขาไปสอน
เด้อ
น้ำห้วยน้ำห้องนะ
อืม
อันนี้นะ แถวทุ่งไร่ทุ่งนา
คอยดูนะ
เหรอมันเป็น
นะ
โดน
ตัวอะไรที่เอามาแกง
โอ้ยเมื่อก่อนมันก็จะเป็นอันลูกกบลูกเขียดหรือตัว
สวัสดีครับ ท่านกับ
อ๋
อะไรเนี่ยผมไม่รู้
เขียนแล้วก็มีลูกไอ้ของแมงปอ
อ แกงแค่เนี้ยเหรอนี่ถ้วยเดียวเนี่ยนะ
ปลาถ้วยเดียวแต่
มันแพงนะพี่มันหากินยากนะ
เมนูอื่นอีก
เหรอ
นี่เนาะพี่เจนเนาะ
ฮะ
หากินยากเนาะพี่เนาะ
ใช่หายากหายากค่ะ
โอ
หายากโอ้ยเพิ่นละโซนในแต่ละโตกับพวกแหงพี่น้อง
้ นี่นะคะคุณยองสวัสดีนะคะคุณอัมภัยนะคะขอบพระคุณนะคะหัวใจพลังบวกนะคะ นี่นะคะ น้องแมงทับพลูก็
โอ้คนละได้ถ้วยหนึงกับเมิดมือ
เป้า
ขยันมาก
เมิดเว้นเลยพี่น้องโสดมันนี่นะ
เดี๋ยวเป้าเสิร์ฟเด้อขอบคุณ
นี่นะคะแมงทับพลูก็กำลังทำอาหารนะคะ
ผมมาสอนโอ้พี่น้องนี่เมิดมือเมิดเว้นก็ได้
มีที่หนีบไหม แต่อันนี้มันจะหล่นออก
ท่านกัน 149
ถ้วยหนึงก็ได้หมกหนึงพี่น้อง
ไม่มี
บ่แม่นธรรมดาเลยพี่น้องเลย
แอดออยไอรินพี่น้ำใสมีผู้ชายหลงเข้ามาไม่ได้เลย
กู
นี่นะคะ
นะพี่
ก็
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านน้องรัก
นอนเลย
กำลังอัน
ยิ้มพี่เฟื่อง
ส่งหัวใจ
ค่ะมาอยู่ในสวนยางกันเด้อ
ส่งสติกเกอร์หัวเราะจนน้ำตาไหลมา
ปลาเข็ง
FC วันนี้
สองดวง
ใหญ่พี่น้อง
นะคะเนาะ
มากนะครับ
นี่นะคะก็น้องรักยิ้มนะคะ
ออยไอริน
คุณดวงดีสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพี่เฟื่องนะคะนี่นะคะ
นี่เป็นลีลาการสองเด็ดขึ้นนะพี่น้อง
ตอนนี้ผมก็ต้องหลีเสียงลงมาหน่อย
เนาะก็ พี่เจนก็กำลังย่างนะคะแอดสระผมมาแล้วนี่นะคะเดี๋ยวแอดจะตำน้ำจิ้มขามน้ำจิ้มหมูนะคะให้
เดี๋ยวจะรบกวนเขา พอหลีเสียงมาแล้วมันก็ ออกสไตล์ให้ได้
พอจะเปิดร้านได้ไหมส้มตำ
สวัสดีครับ 59
ได้
ได้ได้ได้
ท่าน ขอบคุณ
ฝีมือสุดยอดเลยแมงทับพลู
แอดเจ๊อ้วนนิดหน่อยสวัสดีทุกท่านค่ะในช่องพี่แดงให้แต่กำลังใจค่ะขอบคุณมากนะครับ
ทำก้อยผ่านแล้วเมื่อคืนนี้
นี่นะคะก็
เจ๊อ้วน
กำลังเตรียมทำอย่างดีเลยนะคะ
ตัวไหนไม่กินก็ดูได้สามชิ้นนะครับ
นี่นะคะ
ผมนึก
เนาะคุณดวงดีพี่เฟื่องสวัสดีค่ะนี่นะคะพี่เจนก็ได้
ออยไอริน
เสียงโตเลยเนาะมัน
ยืนใกล้ไฟพอดีเลย
ขอบคุณทุกท่าน
ได้ยืนใกล้ไฟก็ผิงไฟอุ่นๆนะ
เพลงอะไรเอ่ย
นี่ก็เป็นช่องเล็กๆแต่ก็เกจิอาชาแนลนะครับ
คะเนาะ แบบอากาศเย็นอย่างนี้นะคะเนาะ น้องรักยิ้มคุณดวงดีคุณหญิงคุณอัมภัยสวัสดีค่ะนี่นะคะเนาะ
โอ้ปลาเข็งก็ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยปู
แอดออยไอริน
ก็เนาะ ปลาเก่งหรือปลานิล
สติ๊กเกอร์หัวเราะจนน้ำตาไหลมาสองดวงขอบคุณมากนะครับ
ปลาเข็งพี่ ปลาเข็งเขาพัฒนาสายพันธุ์มาแล้วนี่
คุณประสิทธิ์ที่ทอดผู้สาว คอยเด้หายไปทางใดเนาะ
นี่นะคะเนาะ
อ๋อส่งหัวใจ
ถ้ามีอันนั้นก็โอเคนะ
พลังบวกมาสาธุขอบคุณ
แมงทับพลูก็จะเป็น
ใช่ไหมพี่
มากนะครับ
คนที่ทำ
ครับผม
ถ้ามีอะไรนะสิ่งล้างสิ่งอะไร
กับข้าวอร่อยนะ คือน้องเขามีความสามารถในการทำกับข้าวนะคะแมงทับพลูนะคะ
โอ้มีซิงล้างมันก็สะดวกสบายเนาะทัพภูเนาะ แล้วก็ครบเครื่องในเรื่อง
นี่นะคะ
กับไก่แล้วก็อะไร
ครัวนะครับ
หันซ้ายหันขวาครบทุกอย่างเลย
เนี่ยผม
หัน
เนาะ
ขอบคุณมากนะครับคุณประสิทธิ์
ปึ๊บปั๊บ น้ำเปิดน้ำก๊อกไหลจากพี่น้อง
แอดน้ำใสน้องไปทางไหนน้องไม่สมนึกไม่อยู่จ้าออย
มีที่คีบไหมถ้าปูที่คีบกลับกลับกลับอย่างเงี้ย
นี่ครับ
นั่นแหละผมยังลืมซื้อมา
อุปกรณ์ของเราก็ยังไม่เพียงพอพี่น้องไว้ตอนนี้นะครับ
ส่งหัวใจพลังบวกสีแดงจากคน
อันนั้นย่างอะไรหมูเหรอพี่เจน
นะครับแมงทับพลูนะครับ
ทองอินนะครับ
พลิกเอาค่ะพี่พลิก
ทองอิน
ซื้อ
เอา
ไม่พลิก
เจ๊อ้วน
ซิงซื้อ
แต่ว่ามัน
นี่หน่อยใคร
ครัวซื้อ
ไม่จะ
เนาะ
อะไรทุก
กลับที่ข้าง
ผู้สาวเจ้าคะ
อย่างครับ
นอกเข้าข้างในอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันก็อยู่นอกมันก็อยู่นอกอยู่อย่าง
ให้ทัพภูไปเลือกเอาลูกพี่น้อง
อ๋อ
นั้นไง มันก็เลยส่วนที่อยู่ข้างนอกก็จะไม่สุก
สวัสดีครับทั้ง 21 ท่าน
อืม ทีหลังก็ต้องซื้อแบบที่คีบแบบ
ก็เสร็จไปหนึ่ง
146 ไลค์นะครับ
ยาวๆเนาะ
เมนูนะพี่น้องเอ้
ใช่ใช่ใช่
ครับคุณ
ยแกงเหนียว
ปล่อยเดียว
ทองอินน้ำใจ
พี่น้องเจ้าเคย
นะฮะ
นะครับ
กินอยู่บ่นี่ บางคนก็ไม่เคยกินนะครับ
ผมว่า
แมง
อยู่
จะ
ทับพลูทำกับข้าว
ชาวนาหมาเต่าผู้ก็เคย
ใส่
อร่อยนะคะ FC
กินพี่น้องนี่แกงเหนียว นี่
ยึด
เสร็จไปหนึ่งเมนูแล้วนะครับ
แกงเหนียว
สวัสดีทั้ง 21 ท่าน 147
เราไม่เคยเห็นเนาะ
เราย่างไส้ขนัมพี่น้องเอ้ยไปลักเอาไส้หมูไปมาพี่น้องไส้หมู
ไลค์นะคร บ แอดออยไอรีนสวัสดีจ้าคุณทองอิน
ปลานี่ก็จะแกงใช่ไหมคะ
หูกับไปย่างได้หู
ไม่แกงก็ต้มส้ม
ต้ม
หนึ่งพี่น้องคุณ
นะ
อ่าต้ม
อ๋อต้ม
บ้านคุณเฟื่องเรียกอะไร
ต้มปลา
เมนูนี้เมนูทัพภูจะทำเมนู
ไม่ ไอเนี้ยวเนี่ยไอ
ไม่รู้จักไม่
อะไร
แมงปอน้อยๆเนี่ย
เคย
ไม่มี
ไม่เคยค่ะ
ปลานะครับ
ไม่มี
ไม่มี
แกงส้ม
ใช่ไหม
ค่ะ
ต้มป่าเพิ่
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
นว่าพี่น้อง
บ้านผมก็ไม่มี
นั่นแหละ
ผมมาเห็นทางนี้ผมลองกินก็แซ่บดีอยู่
โอ้โหกว่าเขาจะหาได้นะเนี่ย
อร่อยดีอยู่
ยากมาก
เนี่ย ที่นา
ยากยาก
อืม
ผมอ่ะ
ยาก
คนเขาเอาไอ้เหมือนมุ้งอ่ะเอาซ่อนออกมาซ่อนนะจนข้าวเครื่องพินาศหมดอ่ะไอ้นี่แหละ
ค่ะ สวิงเหรอ สวิง
โอ
ลากเล้ย
ยเข้าพินาศ
ลากอวนอ่ะ
อ
เขาลากเอาเลยืเนี่ยไอ้ตัวน้อยๆไอ้แมงปอน้อย
ม
เนาะเขาเอา
เนี่ย
แล้วคะ
แยงเนาะดึงละอ้าวโลดเนาะ
สวัสดีครับทั้ง 21 ท่าน
ใช่
อืม
กว่าจะเก็บได้แต่ละตัวนะทีนี้
148ไลค์นะครับ
โอ้บ่แม่นพอด้ามได้ตัวมันน้อยเนาะ
เหรอ
คุณสมนึกไม่รู้
โอ้เรา
เธอซื้อมาเท่าไหร่แล้วถ้าปูเท่านั้น
ใครพาเข้ามาช่องนี้ตอน
50 บาท
นั้นมันเมา
โอ้
โอ้50 บาทเหรอ
โอ้อย่าไปทิ่มได้
ไม่
ขอบคุณมาก
โอ
ขี้มันไปหมกเลย้ฮะ
ธรรมดา
อ่าฮะ
คุณธนัชชา
ตะปู
148ไลค์
ครับผม
โอ้ยหมกเด้อเด้อแต่ปลาอีตูอู้สุดยอดเลยฮะ
ขอบคุณมากนะครับคุณธนัชชา คุณชัยพร ส่ง สติกเกอร์อะไรเนี่ยครับเยี่ยมเยี่ยมเหรอครับ
ขออนุญาตได้ไหม มาถ้วย
เอาอะไรเอาอะไรเอาถ้วยเหรอ
ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะครับขอบคุณมากครับคุณชัยพร
ได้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 
กดไปเรียนก็กดกันโอ้ยจมย้อนขี่ปลานี่แหละพี่น้องเอ้ย
คุณภาวินีพ่อครัวแต่งตัว ถนัดแมงดี
หมกขี่ปลานี่แหละ
อะไร จัดเต็มเหรอครับขอบคุณมากนะครับคุณภาวินี คุณสมนึกน้องน้ำใสอ้าย
หมกขี่ปลาแซ่บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยแต่ไปอีตู้
ลิงสองตัวแล้ว ส่งสติ๊กเกอร์หัวเราะมีน้ำตาเล็ดมา
ช่างจะเอาไปหมกวะ
เออหมกเอาไว้เด้
1 ดวงขอบคุณมากนะ
โอเค
เอาไปทิ่มเด้
ครับคุณสมนึกคุณประสิทธิ์ส
เอาหมกกินมื้อน
โอ้จีคีบกับขมน่ะล่ะ
่งนมมา1 ขวดนะ
เว้ยเจ้าหน่อยก็สิหมกเลยนี่นะ
แล้วก็ 1แก้วแล้วก็ไอติมไหมครับขอบคุณมาก
ใส่ผักอีตูก็ขมอำลำ
เออนี่แหละมักของผมนี่แหละ
นะครับคุณประสิทธิ์ คุณ
ช่วยหน่อย
ประพิชยา
ปรุงเข้าไปเลยใส่ผักอีตูโตสุดยอดปรุงให้เด้อทัพปูเด้อ
กว่าจะได้ทานข้าวลำบากเหมือนสมัยลูกเสือเลยค่ะ
ครับผม
เอาไปเอาไปตรงก็เด้อ
กินลำบากนี่แหละมันอร่อยใช่ไหมครับ
ได้
ใช่ครับ
บางคนเขา
แบบ
นี่นะคะก็แมง
กินแล้ว
บ้านๆแบบ
ทับพลูก็
โอ้ย
ธรรมดา
ทำ
หมกขี่
แบบนี้
กับข้าว
เนื้อไม่
ปลา
ก็
แล้วนะคะ
ออนซอนเขาจะออนซอนแต่ขี้
มีความสุขสนุกกันดีครับเหมือนทำ
นี่นะคะ
มันนะกับหมกมัน
กิจกรรม
แซ่บอยู่เด้
ร่วมกัน
คุณอัมภัยทับพลูไลฟ์ไหมคะ
อนี่ เดี๋ยวจะให้ทัพปูปรุงให้เด้
ที่คุณ ด้วยนะครับถ้าผมอ่านผิดต้องขอโทษ
นี่กินได้นี่
ทับภูได้ไลฟ์ไหม
ขออภัยด้วยนะครับส่งสติกเกอร์เนี่ย
ไม่ได้ไลฟ์นะพี่
อ๋อ
คงจะเป็นสติกเกอร์เยี่ยมเยี่ยมมาสาม
เนาะ
ผมเพิ่งมาไงแบต
ดวงขอบคุณมากนะครับถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ
อ๋อทับภูเพิ่งมานะคะน้องไม่ได้ไลฟ์
เอสออยไอดีนสวัสดีจ้าคุณ
ทับภูไม่ตั้งกล้องไลฟ์ล่ะ
บ่าย 2ก็สิมกกินพี่น้องนี่
แบตผมหมดนะ
แอดน้ำใสอายเขา
อ๋อแบตหมดเหรอชาร์จแบตยัง
ถามหาคนพามา
กี่ปลาเข็งพี่น้อง
ยังเลย
อ๋อแบตน้องทับภูหมดนะคะ
อายเขาขอบคุณมาก
ใส่
น้อง
นะครับแอด
ที่ตับ
ละยิ้ม
น้ำใส
พวกอะไรมันไม่ทิ้ง
นะคะ
คุณปพิชยา
นะครับกินได้ทุกอย่างนะกิน
บ้านหนูเยอะค่ะแต่เขาเอามาทอดเหมือนแมลงทอดทั่วๆไป
ส่งสติกเกอร์ ยิ้มมาสามดวงขอบคุณมากครับ
ที่ได้พี่น้องเอ
อ๋อ
เจ๊อ้วนนิ
คุณอภัยกด
้ย
ดหน่อย
ให้แล้วค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ
คุณน้ำใสเจ้าชายสายเสมอแต่มาเยอะไหมค่าส่งหัวใจสีแดง
แบตน้องหมดนะคะ น้องเพิ่งจะชาร์จแบต
ฝาก
พลังบวก
นะคะ
กดไลค์กดแชร์นะด้วยนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับแอด
มาสองดวงขอบคุณมากนะครับ แอดออยไอรินสวัสดีจ้าคุณภาวินี
น้องเพิ่งจะชาร์จแบตนะคะโอ้ย
คุณสมนึกส่งสติกเกอร์มา
ฝีมือน้อง น้องทำกับข้าวแบบสุดยอดเลยนะคะ
น้องน้ำใส คุณ อมรรัตน์ ส่งหัวใจ
อ๋อคือเห่าแต่หมา
นี่นะคะก็
พลังบวกสีแดงมาสามดวง
กันเนาะ
เนาะ
ขอบคุณมากครับ
อาเตี้ย เฮาอะไร
ธนชา152ไลค์ขอบคุณมากนะครับคุณธนชา
นี่นะคะเนาะ
อาจจะเสียงดังนะเนาะ
คุณลีลาวดีส่งหัวใจสีแดงพลังบวกมา3ดวงขอบคุณมากครับแอดเจอ้วนนิดหน่อยดันดันค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เนาะ นี่นะคะเนาะคุณอัมภัยคนให้แล้วนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเม้นทุก
นี่นะคะก็ พี่เจนก็นั่งย่างหมูนะคะย่างหมูนะคะเดี๋ยวให้
ไลค์ที่กดให้นะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ ยังเมตตาช่องน้อยๆนะครับช่องน้อยๆแค่ 2,000เองครับ
แมงทับพลูทำเสร็จนะคะเดี๋ยวแอดจะไปตำน้ำจิ้มให้นะคะเนาะจะไปตำน้ำจิ้มให้นะคะเนาะ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ สิทธิศักดิ์กดให้แล้วจ้าเอสเจนเป็นกำลังใจให้จ้าสู้ๆนะจ๊ะขอบคุณมากนะครับ
นี่นะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะเนาะ
คุณสิทธิศักดิ์
วันนี้ก็
ขอบคุณอีกครั้งครับคุณมาริวันส่งหัวใจ
อากาศหนาว หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย
พลังบวกสีแดงมา 3ดวงขอบคุณมากครับคุณประสิทธิ์
นี่นะคะ
ส่งลิงคิงคองกับไก่มาขอบคุณมากนะครับ
ลิงคิงคองด้วย
คุณสาธนีสวัสดีนะคะนี่นะคะ
คุณสุพรรณ
เดี๋ยวนะคะ น้องรักยิ้มนะคะพี่เฟื่อง
คุณสุพรรณส่งหัวใจสีแดงมา 3 ดวงขอบคุณมากครับโคคุณแป๋วแมงครับสับอะไร
ดูพี่เจนนั่งสิสบายเลยใช่นั่งใกล้ไฟสบายสบายนะคะ FC เนาะ
ฮะสับอะไรเมนูอะไรบ้างคะแอด
นี่นะนั่งใกล้ไฟนะสบายสบายนะ
รู้สึกว่าจะเป็นหมูย่างนะหมูย่าง
นี่นะคะ คุณสา
หมู
แล้ว
ธนี
ย่างข้อเอ้ย
ขอบพระคุณนะคะหัวใจพลังบวกนะคะน้องรักยิ้มคุณ
ก็ไปแกงอะไรแกงลูกแมงปอนะทางนี้เขาเรียก
หัวหมูย่างแล้วก็
สาธนีสวัสดีค่ะ
นิ้วอะไรนะฮะ
ไส้ตันนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เขา
แกงเหนียวแกงเหนียวแกงเหนียวพี่น้องเอ
ตอนนี้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
ย
แกงเดียวแกงเดียว
สับอะไรเขาสับหัวปลานิลเนี่ยสับหัวปลานิล
ต้ม
แกง
ต้มส้มปลานิล
ต้มส้มปลานิลครับ แอดน้ำใส
ต้มส้มปลานิลนะคะต้มส้มปลานิลนะคะ
ก็ ไม่เจอคุณชายเหมือนกันเจ๊อ้วนส่งสติกเกอร์ยิ้มมาขอบคุณมากครับ
โอ้ ยสั่งเบื่ออีกพี่น้องเอ้ยบาดนี้
นี่นะคะ
คุณ
คุณเควา
ขาด
ภาวินี
ยวองนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
มาพวกเราชอบดันช่องน้อยๆกันค่ะ ใช่ทุกคนขอบคุณมากอีกครั้งนะครับขอบคุณอีกครั้งครับคุณภาวินี
น่วง น้อง เมนูก็คือพี่น้องเอ้ยมันนี่เนาะ
คุณสมนึกน้องน้ำใสติดแฮชแท็กด้วยคุณสิทธิศักดิ์ทานข้าวกับอะไรครับ
นี่นะคะขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะคุณเควาย
โอ้
หมูย่าง
วอง
หมูย่างเหรอ
นะคะ ตอนนี้นะคะน้องก็
ไส้ตันย่าง
โอ้ไส้ตันย่าง
กำลัง
ปลาต้มปลานิลต้มส้มปลานิล
ทำนะคะน้องกำลังทำ เนาะ
ครับครับ
แกง แมงปอ
โอ้มีที่ปิดแก๊สด้วย
แกงแมงปอแกงลูกแมงปอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแจงเดี๋ยว
นะคะ
แกงเดว
แกงเดียว
แกงเด้วแกงเด้วนี่นะคะ
พระครูบอกว่าแกงเดว
คุณประสิทธิ์ส่งขวดนมกับไก่มา
นี่นะคะเนาะ
มาถึง
ขอบคุณมากนะครับอ้วนนิดหน่อยขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้คุณเจสีแดงค่ะ
ฮะ พระมา 6 โมง 10 กว่านาที
ส่งสติ๊กเกอร์
วันนี้ได้นึ่งข้าวไหม
พลังบวกสีแดงนะจ๊ะ
ไม่
ปลาอะไรอ่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไหนของที่ซื้อมาจัดระบอก
อย่าถามพี่พี่ไม่เคยทำ
ซื้อที่ของที่
ปลาแซลมอน
กับข้าว
คุณพลีของที่ซื้อมาจัดระบอก
ยัง
56 ไลค์นะครับ
บอกว่าปลาแซลมอน
เหรอเอามาให้พี่จัดให้ก็ได้
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
มันเป็นชุดอยู่แต่ละ
คุณสมนึก
อ๋อ
อย่างหกอัน
น้ำใสให้
อ๋อเป็นชุดแล้วใช่ไหมโอ้งั้น
แต่ละอย่างหกอัน
ไปก่อน
ไม่ต้องจัดมา
เนื้ออะไรอ่ะ
ช้างยิงกระต่ายในป่าขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณ
ต้อง
เออเนื้อ
สมนึก แอดน้ำใสให้สมนึกกินข้าวแรง
ปลุกเลยเด้อปลุกก่อนพระมาเด้
อือหือ
ยาง
ปลุก6 โมงเช้านั่นแหละพระมา 6:15
เดี๋ยวผ้าแล้ว
อืม
วันนี้กินเป็นไฟยัง
เหยียบได้ยัง
นะ
เหยียบได้ยังอ่ะ
เนี่ยค่ะน้องรักยิ้มนะคะคุณบองนะคะ
อ๋อจะไปเหยียบ
วันนี้กินเป็นไฟยัง
นี่นะคะคุณสาธินีนะคะทำอะไรกินกันคะวันนี้
ผมแต๋วต้มยำปลานิลต้มยำย่างหมู
มีแกงเหนียวแล้วก็อะไรนะ
แกงเดียวแกงเดียว
ย่าง
แกงเดวนะคะโอ้ย
แกงลูกแมงปอไม่รู้
ฮะ
เรียกยากมากเลยนะคะแกง
คืออะไร
อะไรคือแกงเดียว
เดว
เออ
นู่นนะคะ ตรงนู้นนะคะแกงเดวนะคะ
ทางนี้ก็เรียกเนวนะเนว
นี่นะคะ